เอาให้แม่นๆเด้ออาจารย์เด้อ นานๆได้มาเยือนนางฟ้า แสงมณี นางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
นะครับที่สิงสถิตอยู่ที่นี่นะครับ ขอดลบันดาลให้อาจารย์ป้อมนะครับให้ออกสองตัวสามตัวตรงๆเด้อที่นี่จะได้มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะได้
อาจารย์ป้อมเป็นใบ้เด้อเว้าบ่ได้
ชม บารมีชมอาจารย์ป้อมจะได้ขอเลขเด็ดๆขอโชคขอลาภ สองตัวสามตัวนะครับ สาธุสาธุ สาธุอาจารย์ ถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้อยู่ที่ทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ ต้องดูนะครับต้องดู มืออาจารย์ป้อมนะครับ มีไฟแสงสีเสียงด้วยนะครับ ลงเลขนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ที่ศาล นางฟ้าแสงมณีนางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าพรสวรรค์นะครับอยู่ที่หลักกิโล จอมปลวกให้โชค สำหรับหลักกิโลจอมปลวกให้โชคแห่งนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเนาะให้เลขถูกหรือว่าให้เลขแม่นมากๆนะครับคุณผู้ชมนะครับให้เลขแม่นมากๆนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับมีอาจารย์ป้อม หรือว่าอาจารย์ใบ้ของเรานะครับมา ขอ เลขเด็ดๆที่นี่นะครับที่ศาล นางฟ้า แสงมณีนะครับหลักกิโล จอมปลวกให้โชค ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพิมพ์สาธุสาธุสาธุนะครับเพื่อจะ แบ่งบุญ แบ่งโชคด้วยกันนะครับที่ ศาล นางฟ้าแสงมณีนางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าพรสวรรค์นะครับ ขอให้ได้สามตัวสองตัวตรงๆเนอะมาที่นี่ครั้งแรกนะครับไม่ได้มานานแล้วนะครับ อาจารย์ป้อม อ่าอยากมา มากๆบอกว่า บอกผมเมื่อตอนกลางวันนี้บอกว่าอยากมาที่นี่แรงนะครับ ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้อยากมานะครับเพราะว่าที่นี่เคยให้อาจารย์ป้อมนี้ถูกเลข มาแล้วสามตัวตรงๆนะครับอาจารย์ป้อมก็เลยอยากมาที่นี่นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็แชร์กันไปคนละแชร์คนละแชร์ นะครับเพื่อจะ ได้แบ่งโชคกันนะครับ นานแล้วนะครับคุณผู้ชมที่อาจารย์ป้อมไม่ได้มาที่นี่ ได้ประมาณเป็นปีแล้วนะครับปีหนึ่งเต็มๆนะครับปีหนึ่งเต็มๆแล้วนะครับที่อาจารย์ป้อมไม่ได้มาที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมนะครับชมบรรยากาศกัน สดๆกันไปเลยนะครับยาวๆเลยเนาะ อาจารย์ป้อมสาธุสาธุใครมาแล้วก็สาธุสาธุนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับคือสถานที่ นางฟ้า เป็นศาลของนางฟ้า แสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์นะครับ ดูนะครับ ที่นี่เลยนี่ ให้ชมสดบรรยากาศสดๆ ตัวนี้ก็คือหลักกิโลจอมปลวก ให้โชคนะครับ แชร์กันไปครับคุณผู้ชมแชร์กันไปนะ ถ่ายทอดสด อืม อืม อ่ะอาจารย์เป็นยังไง ขนลุก ขนลุกขนพอง ขอสามตัวตรงๆนะอาจารย์
หนาว หนาว
อืม อืม
แปลได้บ่เฮาบาด
ไปละสิแปลให้ละบัดนี้ อืม หนาว
หนาวบ่
หนาว
อืม
อยู่นี่หนาว อืม ขอสามตัวอาจารย์ขอสามตัวตรงๆจะได้โด่งดังจะได้มีผู้ที่มาชมบารมี ศาลนางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์
อืม
อืม อืม ใครแปลได้ก็แปลให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
อืม
ใครแปลด้วยก็ช่วยพิมพ์แปลลงมาให้ด้วยเด้อ
อืม
เออ เออ หนาว อืม
เลขได้แล้วได้นะอืม
อืม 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 เพิ่นหนาวเพิ่นหนาว สาธุสาธุอืมสาธุอืม สาธุ ได้แล้วเลข ให้แล้ว
อืม
แน่นอนเลย อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ป้อมจะเขียนเลขให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ว่าให้แล้วเดี๋ยวก่อนนะดู
คุณบอกนี่บอกเออ
เป็น แม่แม่นางฟ้าแม่นางฟ้า
โอ้สาธุสาธุสาธุ
แสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์สามเจ็ด กับห้าสาม นะ ใครเข้ามาแล้วก็สาธุสาธุสาธุพิมพ์สาธุให้ด้วยนะครับ
ขอให้ถูกขอให้รวยด้วยกันนะคร
ขอให้รวยขอให้รวยัขอให้รวยโดนโดนปังปัง
บ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง
ครับผม
อืม อยู่คุณบอก เออเออเออ โอ้ผมยาวเลยยาวเลย อืม
นางฟ้าให้
อืม เป็นนางฟ้าให้แล้วนะครับ
แม่นางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์ให้ ตรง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  ครับ อืม ให้เด่นเด่น นะ อืม ขนลุกขนฟองหนาว
อืม อืม
หนาวเลย อืม สาธุสาธุ สาธุสาธุอาจารย์ ขอให้แม่นๆขอให้ตรงๆขอให้โดนๆเด้อเพราะว่ามาที่นี่ครั้งแรกนะครับพวกเราจะอยู่แต่
กี่เปอร์เซ็นต์
หลักกิโล ให้โชคหรือว่าหลักกิโลตาเซให้โชคนะครับจะมาหลักกิโลจอมปลวก นางฟ้าแสงมณีนางฟ้ารัฐาทิพย์
พันเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับอาจารย์ป้อมให้
ฟันให้พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ แปด สามเจ็ด ห้าสาม แปดสามเจ็ด กับห้าสามอ่ะช่วยกันพิมพ์ช่วยกันพิมพ์นะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยเด้อสาธุสาธุสาธุอาจารย์ อืม
อืม
ขนลุกไปหมดเลย ครับอาจารย์
อืม อืม อืม
แปดสาม เจ็ดห้าสาม
อืม
อาจารย์
เงียว
อาจารย์ขออนุญาตลุกไปข้างนอกก่อนนะครับ
ไปเบิ้ง
นี่ อาจารย์ป้อมบอกว่าอยากมามากที่นี่นะครับ อยากมา
อืม
อยากมาแบบสุดๆ อยากมาแรงๆ คุมให้ผมมาผมจะนอนแล้วนะครับ แต่ว่าอาจารย์ป้อมบอกว่าต้องมาให้ได้นะครับ ที่นี่ที่ศาลแม่นางฟ้าพรสวรรค์
พรุ่งนี้อาจารย์ป้อมก็จะเดินทางกลับสารคามแล้ว
นางฟ้ารัฐาทิพย์
มาเว้นพฤศจิกลับสารคาม
แล้วก็นางฟ้าแสงมณีด้วยนะครับอะไรนะครับ
อืม
อาจารย์ป้อม
นี่นี่ใส่ชุดนี่
อ๋อ
นี่นี่เป็นใส่ชุดนี่เพิ่นนะ
อ๋อนางฟ้า
ใส่นี่เลย อืม
นางฟ้าชอบใส่ชุดนี้ ใส่ชุดคือชุด
ชุดแดง
ชุดสีแดง แม่นางฟ้า
ๆอืม
แม่นางฟ้าชอบใส่ชุดนี้เหรอ
อืม อืม
ชอบใส่ชุด ชุดสี แดง แล้วก็มีชฎา แล้วก็มีชฎา ครับอาจารย์
อืม
อ่ะอยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่คือ ผมมาย้อนรอยนะครับ มาย้อนรอยแม่อ่านางฟ้าที่สิงสถิตนะครับ อยู่ที่หลักกิโลจอมปลวกให้โชคนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ คุณผู้ชมคงจะจำได้นะครับ สถานที่แห่งนี้เคยโด่งดังมากๆนะครับ โด่งดังเมื่อ มากๆ เคยให้เลขถูก มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ให้คนรวยต่อรวยมาเยอะนะครับสำหรับ นางฟ้าพรสวรรค์ นี่นะครับ คุณผู้ชมนางฟ้าพรสวรรค์ นางฟ้า โอ้ มีเป็นนางฟ้าแสงมณี นางฟ้าพรสวรรค์แล้วก็นางฟ้ารัฐาทิพย์นะครับ หลักกิโลจอมปลวกให้โชค อ่ะตอนนี้อาจารย์ป้อมก็
จะลาแล้ว
จะลาแล้วนะครับหยาดน้ำ ครับ สาธุ อาจารย์ สาธุ รวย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 มีจอมปลวกขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าจอมปลวกตอนนี้ อ่าไม่มีแล้วเนาะ
ทุกคนทำลาย
เพราะว่าถูก ถูกใครเอาลงก็ไม่รู้นะครับ เป็นหลักกิโลเมตรที่ อ่าที่เจ็ด นะครับ ฝั่งด้านฝั่งด้านทางด้านทิศใต้เนาะ ทางด้านทิศใต้จะมีเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ คุณผู้ชม ทางด้านทิศใต้จะมีเลขเจ็ดอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้ว อาจารย์หยิบดอกไม้ออกให้หน่อย คือทางด้านทิศตะวันตก ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ คุณผู้ชมจะเป็นเลขแปดนะครับ จะเป็นเลขแปดนะครับ เออ นี่ ครับ
อืม
อืม
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
อืม ครับอาจารย์
แปดกับเจ็ด
แปด แปดเจ็ด ไหน
อืมแบบนี้เลย
อ๋อ
ตรงกันเลย
ตรงกันเลย
อืม
แปดเจ็ด แปดสามเจ็ด
อืม
แล้วก็ห้าสาม ครับอาจารย์ สาธุสาธุ ใครเข้ามาแล้วก็ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับสถานที่แห่งนี้ เราไม่เคยมานานแล้วนะครับเกือบเป็นปีแล้วนะครับที่ไม่ได้มาสถานที่แห่งนี้ อาจารย์ป้อม บอกว่าอยากจะมาสถานที่แห่งนี้อยากจะมายังไงก็มาให้ได้ชวนผมมานะครับผมก็เลยพาอาจารย์ป้อมมา กลางดึกเลยวันนี้นะครับที่ ศาลนาง นะครับ เอ๊ะคุณผู้ชมบอกว่าหลักกิโลเมตรนี้มีเลขอะไรบ้าง ทางด้านทิศใต้ อ่ะอ่ะให้ชมอีกครั้งหนึ่งเป็นเลขเจ็ดนะครับ เป็นเลขเจ็ด แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตก ตรงนี้นะครับก็เป็นเลขแปด นะครับคุณผู้ชม เป็นเลขแปดนะครับทางด้านทิศตะวันตกส่วนทางด้านทิศเหนือแล้วเราหมุนหมุนหมุนรอบๆไปขอให้รวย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 ทุกคนนะครับนี่คือทางด้านทิศ เหนือ เป็นหมายเลขสองสองหก สองสองหก อ่ะ ดูกัน ทางด้าน นี่คือเลขอาจารย์ป้อม ที่ ลงได้ในค่ำคืนนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
หกสิบห้า
หกสิบห้า อาจารย์ป้อมลงได้ที่เลข เลข ศาลนางฟ้า แสงมณีนางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าพรสวรรค์ คือเลขตัวนี้เด้อนี่เด้อแปดสามเจ็ดละกะหาสาม แปดสามเจ็ดละกะหาสามครับ
นางฟ้าเพิ่นให้เองเด้อนี่
นางฟ้าไห่ อาจารย์ป้อมบอกว่า
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์งวดนี้ พันเปอร์เซ็นต์ลุกไปหมดเลย อยากมาแรง อยากมาแรงนะครับคุณผู้ชมอยากมาแรงอยากมาจน ผมต้องพามา ดึกแล้วผมก็พามานะครับอาจารย์ป้อมบอกว่า อยากมาที่นี่แรง ครับครับอาจารย์
ให้ห้าสามนางฟ้าเน้นห้าสาม
ครับเน้นห้าสามไหน มีคนที่อยู่ตรงใต้ต้นไม้ อ๋อ อาจารย์ป้อมบอกว่ามีคนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้
ยืนอยู่ตรงนี้
เออเป็นนางฟ้า
ผมยาว
ผมยาว บอก บอกเลขอาจารย์ป้อมนะครับ มีคนที่อยู่ใต้ต้นไม้ กระซิบบอกอาจารย์ป้อมว่า เลข ให้เลขตัวนี้เลยก็คือเลข แปดสามนะครับ
สามเจ็ด
แปดสามเจ็ดแล้วก็ห้าสาม อ่ะอะไรอาจารย์
เขียนชื่อที
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมให้แล้ว วันที่หนึ่งกพหกห้าอป้อมอป้อม
อืม
อืมโอเคอป้อม
อืมเขียนไว้นี่
อืม อ่าแปะไว้ตรงนี้หาที่แปะให้เขาหน่อย อาจารย์เดี๋ยวโดนไฟเออเดี๋ยวโดนอันนั้นลมพัดไป หาที่แปะดีๆให้เขาหน่อย
อืม
อ่า
อืมเนาะ
ตรงนี้เนาะ ศูนย์โอ้มีเบอร์โทรพร้อมอ่ะ อ่า อืม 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 นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ เลขที่ได้นะครับอ่ะ นี่เลย แปดสามเจ็ด ห้า อ่ะ จอมปลวก ครับ ครับ
อืม
บึ๊บอืมอืม ทุสาธุสาธุอาจารย์ อืม อืม อืม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ